สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับ มารีวิวขายเครื่องพ่นปุ๋ย โรบิ้นนะครับพ่นปุ๋ยโรบิ้นตัวนี้ เรียกได้ว่า ใช้งานมาสตาร์ทได้2 ครั้ง ทิ้งเลยนะครับ ดูร่องรอยฮะน็อตเนิตอะไรใหม่หมดเลยนะ มันไม่ใช่ว่าเราเปลี่ยนนะนี่ น็อตไม่ใหม่นะครับ อันนี้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ ลองฟังเสียงดู ว่า โรบิ้น ตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นรุ่น NF04 นะฮะ สวยไหมครับ สวยไหมฮะ นี่คือเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ น็อตพวกนี้สวยกิ๊บเลยนี่ สีทองอยู่เลยนะครับใช้งานน้อยมาก นะครับเครื่องแน่นปึ๊กเลยนะครับเดี๋ยว ขอ ตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยดูลูกเร่งดินะครับดูลูกเร่งสวยกิ๊บเลย ปกติถ้าใช้นานๆมันจะเริ่มสึก อันนี้ก็ ใช้นิดเดียวเลยนะครับ ตั้งใจขายอยู่ 4,800 รวมส่งนะครับพ่นปุ๋ยโรบิ้นแต่บางท่านชอบ อยากได้เครื่องนะครับ เอาเครื่องไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยนะครับ ไปทำไปแต่งไปตัดหญ้าได้อะไรเงี้ยครับ ตัวนี้จริง ค่อนข้างที่จะนิยม แล้วก็ เสาะหาใน บรรดานักสะสมนักเล่นนะครับ ตัวนี้ขายก็ไม่แพงนะครับ 4,800 รวมส่ง นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ล้างคาบูเดี๋ยวลองดูว่าติดหรือเปล่า ครับ อื่นๆเช็คหมดแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะ ผมว่าตัวนี้ใหม่เลยแหละ เอาเครื่องยนต์ไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าได้เลยนะครับ 04 สวยนะ สวยมากเลย เนี่ยเปื้อนนี้ก็คือรอยนิ้วมือผมเองครับ จริงมันใหม่เลยแหละ ใหม่พี่ใหม่ผมอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ใหม่ที่อาจจะจินตนาการว่าเป็นแบบมือหนึ่งอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่นะครับ อย่างนั้นไม่ใช่ อันนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ ในความหมายของผมก็คือมันใหม่ใหม่ก็คือใช้งานมาน้อยแหละครับพี่ ใช้งานมาน้อยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ช้ำ นะครับ ก็เอาไปทำอย่างอื่นได้อีก เช่น หรือว่าจะไปพ่นปุ๋ยอย่างเงี้ยก็ไปได้อีกหลายๆปีเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า มันจะพัง ในเร็ววันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับ ดูดิ ดูกองยังสวยอยู่เลยนะครับ ลองเติมน้ำมันดูนะครับ น่าจะติดนะ น่าจะไม่มีอะไรนะ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันอาทิตย์ปกติเราหยุดนะครับพอดีว่า ลูกค้ามาซื้อเครื่อง แล้วก็เอาเครื่องมาซ่อมด้วยนะครับเพราะวันธรรมดาเขาจะ ไม่ว่างก็เลย เขาเรียกอะไรมาเปิดร้านให้นะครับเปิดร้านให้ เป็นวันอาทิตย์เป็นเคสเฉพาะกิจนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเปิดทั่วอาทิตย์นะเป็นเคสเฉพาะกิจเพราะว่าพี่เข้ามาไกลแล้วก็เห็นใจก็อ่ะเดี๋ยวผมเปิดทำให้ก็เสร็จเรียบร้อยละ ล็อกให้แน่น ไล่ปลดน็อตอะไรหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า โอเคน้ำมันเข้าคาบูแล้ว ว่าจะติดไหมนะครับ อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นกลไกของคอนะครับคอเป็นแบบนี้นะครับพอผมโยก ฮะ มันเหมือนกับว่าหมุนซ้ายเปิดหมุนขวาปิดหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ลักษณะกลไกของแบบหมุนแบบเนี้ยครับมันจะมีช่องว่างแล้วก็เป็นรูสไลด์ใช่ไหมพอหมุนไปปุ๊บมันก็ปิดหมุนมาอย่างนี้เปิดอะไรเงี้ยครับในกลไกมันเป็นแบบนี้นะครับ พ่นหว่านข้าวได้ไหม ผมว่าไม่น่าจะได้นะ พ่นปุ๋ย พ่นยาอย่างเงี้ยได้ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาซื้อไปเอาเครื่อง โอเคเดี๋ยวลองเร่งคันเร่งดู นะครับไม่รู้ว่าโชยชิโร่ทิ้งมาทำไมไม่รู้ ลองดูนะครับพี่น้องครับ อุ้ยแน่นปึ๊ก แจ๋ว แจ๋วเลยแจ๋วเลย คือมันเหมือนสตาร์ทไม่หนักนะ ทั้งที่เครื่องมันใหญ่แต่มันสตาร์ทไม่หนักคือมันเหมือนมีอะไรมันหน่วงช่วยเราอะ หน่วงช่วยเราให้เรารู้สึกว่าสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ เดินเบาเดินเบา โอ้แจ๋ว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  นี่ฮะ เนี่ยเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อย มันเปื้อนเฉยๆ เดี๋ยวทำความสะอาดสุดท้ายนี่สวยกิ๊บเลยนะตัวเนี้ย ดูเบาะนะฮะหนังนี่ยังไม่แตกเลยนะสวยเลย นี่ก็เกาะตรงนี้ เกาะอยู่ฝั่งด้วย ใครที่ชื่นชอบโรบิ้นนะครับ 4,800 บาทเองนะครับไม่แพงนะครับหายากด้วยนะครับ หายากด้วยแล้วก็เครื่องใหม่ๆแบบนี้เนี่ยจะมีมาอีกเมื่อไหร่นี่ไม่ทราบเลยนะฮะไม่ทราบเลยจริงๆครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่ก็ซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้เลยไม่ต้องจองเสร็จแล้ว นะครับ ไม่ต้องจองนะเสร็จแล้ว เป็นเจ้าของได้เลย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ